การพัฒนาด้านกลาโหมของประเทศไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง และหนึ่งในหัวใจสำคัญของความก้าวหน้านี้ ก็คือระบบจรวด DTI-2 อาวุธทรงพลังที่พัฒนาขึ้นโดยวิศวกรไทย เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายในสนามรบยุคใหม่ DTI-2 เป็นผลลัพธ์จากการวิจัยและพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI หน่วยงานวิจัยด้านความมั่นคงชั้นนำของไทย โดยถูกออกแบบมาให้เป็นรุ่นต่อยอดจากระบบ DTI 1 ที่มีระยะยิงไกลกว่าความแม่นยำสูงกว่าและเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น ระบบยิงจรวดหลายลำกล้องนี้สามารถยิงจรวดขนาด 300 มิลลิเมตรที่มีระยะยิงตั้งแต่ 180 ถึงกว่า 200 กิโลเมตร มอบขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลให้แก่กองทัพบกไทย พร้อมพลังทำลายที่เข้าถึงเป้าหมายลึกภายในแดนศัตรู ตัวปล่อยจรวดแต่ละชุดติดตั้งบนรถยนต์ทางทหารแบบ 8x8 ที่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและเข้าถึงพื้นที่หลากหลายของไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาชายฝั่งหรือพื้นที่ชายแดน หนึ่งในจุดเด่นของ DTI 2 คือความแม่นยำด้วยระบบนำวิถีขั้นสูงเช่น GPS หรือการนำวิถีเฉื่อยจรวดสามารถปรับทิศทางกลางอากาศได้เพื่อตรงสู่เป้าหมาย ลดความเสียหายรอบข้าง และเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี ระบบปล่อยจรวดได้รับการควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ใช้กำลังพลเพียงไม่กี่นายในการควบคุม ยิงได้รวดเร็วและสามารถยิงเป็นชุดได้ภายในไม่กี่วินาที ความทันสมัยและความแม่นยำนี้ทำให้ DTI 2 เป็นตัวเลือกที่ยืดหยุ่นสำหรับการยิงสนับสนุนระยะไกล ทั้งในสงครามเต็มรูปแบบและภารกิจป้องกันชายแดน DTI 2 ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองด้านกลาโหมของไทย ด้วยการพัฒนาอาวุธภายในประเทศลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ และเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้แข็งแกร่งขึ้น กระบวนการพัฒนาระบบนี้ยังช่วยให้วิศวกรและนักพัฒนาชาวไทย ได้รับประสบการณ์ด้านการออกแบบ การขับเคลื่อนและระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำหรับโครงการอาวุธในอนาคต กองทัพบกไทยยังคงทดสอบและปรับปรุง DTI 2 อย่างต่อเนื่องโดยมีแผนพัฒนาเพื่อเพิ่มระยะยิง ความแม่นยำและชนิดหัวรบพร้อมทั้งเตรียมผสานเข้ากับระบบบัญชาการรบแบบเรียลไทม์ มากกว่าความเป็นอาวุธ DTI 2 คือสารที่ประกาศว่าประเทศไทยมีขีดความสามารถในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง มันคือก้าวสำคัญของกองทัพไทยในเส้นทางของความมั่นคงแบบพึ่งพาตนเอง ด้วยระบบ DTI 2 ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่สามารถผลิตระบบจรวดระยะไกลด้วยตนเอง ถือเป็นความภาคภูมิใจ ความมุ่งมั่น และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางทหารของชาติ จากสนามทดสอบสู่หน่วยปฏิบัติการ ระบบจรวด DTI 2 ได้กลายเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์สำคัญของไทย พร้อมปกป้องสนับสนุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในอนาคต นี่คือพลังแห่งการยิงระยะไกลของประเทศไทย และเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด DTI 2 ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในยุคใหม่ ที่ไม่ได้พึ่งพาแค่จำนวนทหารหรือยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศอีกต่อไป แต่พึ่งพาบนฐานของนวัตกรรมเทคโนโลยีและความสามารถในการผลิตภายในประเทศ การพัฒนาระบบจรวดนี้ยังมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้เกิดการจ้างงาน การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการวิจัยขั้นสูงร่วมกับมหาวิทยาลัยและภาคเอกชนของไทย ประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ซื้อเทคโนโลยีมาใช้ แต่กำลังสร้างและออกแบบด้วยตนเอง เพื่อสร้างความยั่งยืนทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว และเพิ่มอำนาจต่อรองในเวทีโลก DTI-2 จึงไม่ใช่เพียงอาวุธสำหรับสนามรบ แต่มันคือนวัตกรรมที่สะท้อนถึงศักยภาพของประเทศชาติ การร่วมมือของภาครัฐภาควิชาการและกองทัพเพื่อมุ่งไปสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน ในโลกที่ภัยคุกคามมีความหลากหลายและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ระบบจรวด DTI-2 คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยพร้อมตอบสนองทุกสถานการณ์ ด้วยอาวุธที่ทรงพลังเคลื่อนที่เร็วและแม่นยำ